ครึ่งหนึ่ง
วันนี้หนูกินไปเยอะมากเลยช็อกโกแลต นี่ร้องเพลงให้ฟังหน่อยดิ แล้วยังไม่มาเลย อ๋อใช่
หนึ่ง
วันนี้มาดีกว่า
เย้
ร้องเพลงค่ะร้องเพลงหน่อยค่ะ
No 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 no
อันนี้แกล้งหรือจริง
หนึ่งสอง
แกล้งแกล้ง
สาม ตู
เอาเอาเอา
เอาขึ้นใหม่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  ค่อยๆค่อยๆค่อยๆเย้ เอาเตะเตะเตะตุ้ม